เหยียบอันสีแดงอ่ะ
ไม่ได้ดิ
ก็พี่เอกเหยียบเนี่ย เนี่ยพี่เอกเหยียบได้เห็นป่ะ
เหยียบได้เหรอ
นี่ไงทุกคน
เอาเหยียบได้เฉย
ทุกคนเหยียบได้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะกลับมาพบกับพี่ฝนและ
แล้วก็พี่เอกนะครับ
พี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
นี่พี่เอกวิ่งมาทางนี้ละ
ไหนอะ
ข้างหลังนี่ไง
อยู่ไหนเอ้าเนี่ยเหรอ
นี่
<laughs> โอ้ my god เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เหรอเฮ้ยโอ้
เนี่ยเนี่ยได้ bye bye อยู่เนี่ย
ย
เออ เนี่ยเห็นป่ะเห็นแมวไหมเห็นแมวไหม
น่ารักจริง
เห็นปุ๊กปิ๊กเปล่า
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นพี่เอกแล้วโอ้ยเปลี่ยนตัวมาเหรอ
อ่ะ โหนี่พอแล้วครั้งสุดท้ายแล้วนะ <laughs> อะไรจะให้โฆษณาทุกวัน เฮ้ย ลุง
เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ซื้อเสื้อพี่ฝนนะคะก็อย่าลืมเข้าไปซื้อกันนะจ๊ะ
นั่น
เรนโบว์แสนสวย
พี่ฝนพี่เอกเห็นลุงอ่ะ
<laughs> ไหน
นี่ไงวันนี้ลุงมาในชุดของพี่เอกด้วย
โอ้มากันหลายคนเลยนะคะวันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า
Escape Running Head Obby
โอ้โหดูดิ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 ตัวใหญ่มากเลยอ่ะพี่เอกดูดิ
เดี๋ยวอันนั้น
โหหัวใหญ่มากเลยอ่ะ
อันนั้นมันใช่เหรอพี่เอกว่าตัวไม่ใช่นะ ตัวคุ้นๆอยู่นะ
<laughs> อันนั้นน่ะเหรอเออเออเดี๋ยวพี่ฝนพี่ฝนไปด้วยแป๊บนึง
เออ ไปไปไปลุยลุยลุย
ลุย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 
อืมอืมอืมมาแล้วอืม
มาแล้ว มาแล้วนะเดี๋ยวไปก่อนเลย
โอ้เดินเดินยากแท้
<laughs> เฮ้ยมัน save ได้ป่ะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน ไปเลยทุกคนไปเลย ไอ้ไอ้แท่งแท่งนี่คือจุด save เหรอครับ
ก็ใช่นะน่าจะเป็นแบบจุด save แต่ว่ามันไม่เห็นมันร้องดึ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 งอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
ไม่มีเสียงกระดึงกระดึงอะไรสักนิดนึงเลยเหรอ
ใช่มันไม่มีเสียงกระดึงกระดึงเลยอ่ะ
อ้า <laughs> ใช่จริงด้วย
มาแล้วโอเคพี่ฝนกำลังขึ้นมาแล้วพี่เอก ไปเรื่อยๆ
ทำไมพี่ฝนไปเร็วจัง
พี่ฝนมาซ้อมบ่อย
ซ้อมตอนไหนเนี่ย
ซ้อมตอนที่มาเล่นคนเดียวอ่ะ
มันเดินชนกันได้ด้วยนะเนี่ย
<laughs> ใช่เดินชนกันได้เพราะฉะนั้นต้องแบบระวังให้ดีพี่เอก
อืมพี่เอกกำลังระวังอยู่
เร็วเข้า
ฮึบฮึบฮึบ
อุ้ยพี่ฝนขึ้นมาข้างบนแล้วว่ะ
ฮึบ
โหเจอคุณลุงหัวมะพร้าวที่แบบใส่ชุดทานอสมาดูดิ
ห้า ไหนทานอส
โอ้ยนั่นทานอสจริงๆด้วย
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่รีบกระโดดมาเร็วพี่เอกเร็ว
พี่เอกกำลังรีบกระโดดอยู่เขา
บึ๊บโอ้โห
บอกเขาก่อนนะ บอกเขาก่อนว่าอย่าเพิ่งดีดนิ้ว
โอ้โห เร็วเข้าเร็วเข้าทุกคน
บอกลุงทานอสก่อนว่าอย่าเพิ่งดีดนิ้วเนี่ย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 
พี่เอกอยู่ไหนอะ <laughs> มายังอะ
อ้าวแล้วมันไปทางไหนต่อนี้
โอ้นั่นไงนั่นไงกระโดดลงมาเลย
นี่ไงลุงทานอสเนี่ย
กระโดดลงมา
เฮ้ยโห
มาแล้วไปไปกันต่อหุยอันนี้มันแบบกระโดดเรนโบว์อะดูดิ
ไปเลยลุยโอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เออพี่
สีเรนโบว์อะ
พี่เอกต้องแบบหลบน้องๆหน่อยเพราะว่าน้องๆกระโดดมากระแทกแล้วพี่เอกร่วง
สวยมากเลยอะ
เฮ้ยชึบ
เดี๋ยวพี่ฝนไปก่อนนะพี่เอกนะพี่ฝนแบบเอาเร็วเอารีบอะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
เวลาตกก็ให้รอทุกที
เฮ้ยดูดิ
มาแล้วจ้า
โหเพื่อนเบียดอะเพื่อนเบียดตกเลยอะ
เราก็กระโดดไปตรงนี้เลยก็ได้นี่นะ
เพื่อนเบียดพี่ฝนตกหมดเลยอะดูดิเมื่อกี้
เฮ้ย มาแล้วจ้า
ว้า
อยู่ไหนเนี่ย
กำลังกำลังไปอยู่ข้างหลัง
เห็นไหม สุดท้ายพี่เอกก็ต้องมารออยู่ดีอ่ะ
เออเดี๋ยวคราวหน้าพี่ฝนจะไปมั่งแล้วแบบไม่รอเลย
อ๋อ พี่เอกเอาตัวผู้ชายมานี่เองเนาะ
มาแล้ว
ลำตัวมันถึงได้ล่ำบึกขนาดนี้ ฮึบ
มาแล้ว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 ทุกคน
ยี่มาแล้วจ้าอุ้ยอุ้ยโอ้โหตัวขาดเลย เดี๋ยวก่อนออบบี้เนี่ยมันไม่ได้เล่นนานพักหลังไปเล่นเนื้อเรื่องซะเยอะเพื่อนเพื่อนต้องวิ่งเพื่อนต้องวิ่ง
มาแล้ว อุ้ยอันนี้มัน slow อ่ะพี่เอก มัน slow มัน slow ไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มาแล้ว
save ก่อน save ก่อน save ก่อนได้เปรียบ
พี่เอกอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหวิ่งมากัน
นี่ไง save save save
เป็นพรวนเลยอ่ะ เหมือนบัววาซีเลยอ่ะพี่เอก
ฮึบ จริงเปล่า
เออดูดิเหมือนบัววาซีเลยอ่ะมาแล้วพี่ฝนไปก่อนนะ
นี่พี่เอกโดดอย่างโปร พี่เอกกำลังกระโดดอย่างโปรอยู่
เฮ้ยโอ้โหเกือบหล่น
เฮ้ย เดี๋ยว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  ขอขอหมุนนะอันเนี้ยวิ่งซ้ายขวาไม่น่าจะรอด อันนี้ใครอ่ะ
อันนี้ต้องใช้แบบความชำนาญในเออเฮือตก
เอาเพื่อน แล้วทำไมเพื่อนไม่ไปเพื่อนค้าง เพื่อนหยุด เพื่อนหยุดทำไม
เพื่อนไปเร็วเข้าเพื่อนไปเร็ว
<laughs> ทำไมเพื่อนต้องหยุดเพื่อนไปสิเพื่อนเออเพื่อนค้างซะแล้ว
เพื่อนกระดึบกระดึบกระดึบไปแล้วเร็วเร็ว
ไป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 
นี่อีโยนี่นะ
ไหนอะ
เนี่ยอีโยอยู่ข้างหน้าพี่ฝนเนี่ย
จริงเปล่า
ใช่อีโยแบบค่อยๆกระดึบกระดึบไปอ่ะ
ไหนอะ
วันนี้เพื่อนเยอะมากเลยอ่ะคนเล่นเยอะมาก
เอ้า พี่ฝนพี่เอกนึกว่าพี่ฝนเลยไปแล้ว มาเร็ว
เอาไปแล้วเหรอไปทางนู้นแล้วเหรอ
โหเลย เลยแยกไม่ออกเลยใครเป็นใครเนี่ย
ไปเร็วเข้าเร็วเข้า
อ๋ออันนี้ฟิงนี่เองโหพี่เอกก็ว่าแล้วมันแปลกๆอยู่
พี่ฝนผมแดงพี่เอก
เออ อย่าดันพี่เอกสิโหขาตาพี่ฝนนี่ เอ้ยทำไมมันโดนอะไรไม่ได้เลยตกลง
ห้ามโดนสีเหลืองๆพี่เอก
ตกลงโดดไปบนสีเหลืองไม่ใช่เหรอ
เออ ไม่ใช่ห้ามโดดไปโดนวนสีเหลืองไม่ได้
อะไรพี่เอกกระโดดอยู่บนสีเหลืองนี่ไง
พี่ฝนโดนสีเหลืองแล้วตาย
พี่ฝนโดดบนสีเหลืองเลยโดดเลยไม่ต้องลงพื้นอ่ะ
ห้ามลงพื้นเหรอ
เออ ใช่
เอาได้เหรอ
ได้ดิก็พี่เอกมาแล้วอ่ะ
เออ ไปแล้ว
เออ <laughs> ตกใจหมดเลย
ฮึบมาแล้วโอ้โห
อื้ออ้าอื้ออ้า
คราวนี้แบบ
<laughs> อะไรเนี่ยทำไมมันอื้ออ้าอื้ออ้ากันใหญ่เลย
โอ๊ ย
ไปเลยไปเลยไปเลยมาแล้ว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 โอ้ย
ต้องรอเพื่อนโดดไปด้วยนะพี่เอกไม่งั้นแบบไปไม่ได้อะตรงลูกบอลสีแดงเนี่ย
จริงเปล่า อ้า
อุ้ยตัวนี้มีโซฟาเนี่ย
<laughs> โซฟาเหรอ ไปแล้วไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตกนะ
เอ้ยโอ้โหเพื่อนเบียด
นิดเดียวเองอ่ะพอเรารีบมากๆแล้วเราจะตก อันนี้ใครอ่ะใช่น้ำไหม เอ้ยอ้าวไม่ใช่
โอ้ยโอ้เฮ้ยโอ้โห
เอ้ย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 เพื่อนเหยียบพี่เอกจมโซฟา
อ้า มันจะเป็นแบบเหมือนกับ เอ เอส เอ็ม อาร์ เลยอะ
ทำไมพี่เอกเดินไม่ขึ้นเนี่ย
มันเดินไม่ได้พี่เอกมันต้องกระโดด
<laughs> กระโดดเลยแล้วกระโดดแล้วมันกลับหลังอ่ะอ้าวเพื่อนไปก่อนเพื่อนไปก่อน
มาแล้ว
โอ้โหสรุปสรุปแล้วไปกันไม่ได้เนี่ย
พี่ฝนขึ้นไปข้างบนแล้วนะ อุ้ยใครไปข้างหน้าแล้วว่ะไปเร็วจังเลยอะ
ฮึบ ไปก่อนเลยไปก่อนเลย ไปก่อนเลยเพื่อนไปก่อนเลย
ใครไปหน้าเราแล้วว่ะอีโย่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้อีโย่ไปเร็วมากเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังรีบไป
อ้าว ฮึบนิดนึงนะเพื่อนนะถึงแล้วจ้าเย่ปีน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 
โอ้อันนี้อันนี้แบบอุ้ยผ่านผ่านเฉย
พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
มาแล้วยี่สิบแล้วพี่เอก
ยี่สิบเหรอแล้วพี่เอกอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เอ้ยตก
พี่เอกยังปีนอยู่เลยอ่ะ
โหตกมันไปไม่ได้พี่เอก
เฮ้ยเย่ เขาไปทางไหนกันแล้วโอ้โหพี่ฝนไปเร็วแท้ อ่ะเพื่อนไปก่อนเลยเรา เราไม่ค่อยมั่นใจ ฮึบ
โหอันนี้เส้นมันเล็กมากเลยอ่ะวันนี้เพื่อนมาเล่นเยอะนะ
ฮึบ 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 ฮึบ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 เออยี่สิบแล้วโอ้โหอันนี้มันเส้นเล็กอ่ะ
ใช่มันเส้นเล็กมากเฮ้ยเพื่อนอย่าดันดิเพื่อนอย่าดันเรา
นี่มันเอ้ย เล่นยากแท้
เพื่อนไปดิ
เพื่อนคงเสียวอะเพื่อนกลัวเพื่อนเลยเลยไม่เดิน อันมันเล็กมากเลย ดูดิเพื่อนหล่นลงไปอีกแล้วอืม
ใช่ใช่ใช่อันมันเล็กมากอันมันเล็กมาก
save save ก่อน save ก่อนต้องเหยียบแท่นสี ห้ามลืมเด็ดขาด
ฮึบ มาแล้ว ถึงแล้ว
ไปเลยลุยลุย เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมมีอะไรสามเหรียญอย่าดันพี่เอกอย่าดันอย่าดัน <laughs> ใครดันโอ้ตายเลย
ไปแล้วนะพี่เอกพี่ฝนไปแล้วนะ
พี่เอกก็พยายามจะไปอยู่นะแต่ว่ามันกระโดดยากเหมือนกันนะเนี่ย
ปึ๊บโอ้โหอันนี้มันทางอะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ
โห เหมือนกับว่าอยู่ในมิติอะไรสักอย่าง
มาแล้วครับ มาแล้วครับมิติไหน
มิติอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยมือตื้อ
นั่นแหละพี่ฝนกระโดดดีๆนะจอร์จเป็นกำลังใจให้โอ้โหนี่มันต้นไม้หรืออะไรอ่ะพี่เอกต้นไม้หน้าตาเหมือนก้นเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว save ยี่สิบห้าก่อนยี่สิบห้า ไหนต้นไม้หน้าตาเหมือนก้น
เนี่ย
โอ้โห พูดซะเห็นภาพ
ไปแล้วทุกคนโอ๊ยหล่น
เรา เราจะกระโดดขึ้นไปบนก้นใช่ไหม
โห ใช่ใช่ใช่
อ้า พี่เอกตกก้นน่ะ
ไปแล้วโดดไปแล้วโดดไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวหามุม
ใครนำหน้าเราไปอ่ะ
หามุมดีๆก่อนนี่ต้องลงไปเยอะๆหน่อยนี่กระโดดข้างบนนี่ อืม นี่ทุกคนมันจะยึกยักหน่อยนะขอโทษในการปรับมุมมองของพี่เอกด้วยนะครับ เย่ เอ่ออันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปการเอาตัวละครผู้หญิงมาเล่นครั้งแรกของพี่เอกเลยละกันนะ
เมื่อกี้หาไม่เจอ
<laughs> ก็พี่เอกบอกแล้วว่าเอาไปเล่นจะดีเหรอเดี๋ยวหาไม่เจอ
ก็พี่ฝนไม่คิดว่าพี่เอกจะเอามาเล่นวันนี้ไง
เหรอ
มาแล้วโอ้เฮือ
นี่นี่นี่กลัวทุกคน
ตายเฉยโอ้โหอุตส่าห์กระโดดลงมา
กลัวทุกคนไม่เชื่อ พี่เอกกลัวทุกคนไม่เชื่อ ว่าพี่เอกแต่งตัวเป็นผู้หญิงนึกว่าเอาคนอื่นมา ทำไมทำไมใครมาสร้างบันดึกบันไดอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เฮ้ย
โหต้องใช้ทักษะขั้นสูง
โหพี่เอกหลุดขึ้นมาได้ไงไม่รู้อะ
ถึงไหนแล้ววะ
หลุดขึ้นมาจากการกระโดดมั่วๆเดี๋ยวตรงนี้เราลงไปเลยก็ได้นี่นะ
ใช่เราลงมาได้เลยถ้าเป็นบันไดอันนั้นอะลงได้เลย
อ้าวแล้วมันจะทำไว้ทำไมเนี่ยมัน
ทำไว้ให้สับสน
<laughs> นะ อันนี้ได้ไหมสีน้ำเงินสีน้ำเงินนี่นี่นี่ต้องต้องยังยังเชิงก่อน
โหเกือบโดนหางจอด
นี่เออหล่น โอเค
บันไดบันไดบันไดเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเฮ้ยเพื่อนเพื่อนอย่าแกล้งเรานะถ้าเพื่อนแกล้งเรานี่แบบเราตายแน่เลยอ่ะพี่เอก
อ๋อสีเขียวสีเขียวโอเคโอเค
เอ้ยเพื่อนเว้ย
Save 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 พี่ฝน
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนขึ้นมายัง
พี่ พี่เอกมองไม่เห็นทางอ่ะ
ทุกคนขึ้นมายัง
อ๋อมันเป็นใส
ใช่ใช่ใช่เรียกแล้วเข้า
ๆกำลังดูอยู่ตรงใสๆเนี่ยกำลังงงทางมากเลยอ่ะ โอ้โห
เร็วเรียกเร็วพี่ฝนรอตรงนี้เร็วเข้า
อ๋อ <laughs> มันใสอ่ะ โธ่
เร็วเรียกเร็ว
นี่มัน นี่มันทางหรือวุ้นมะพร้าวเนี่ย
อีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว
โอ้ทำไมเพื่อนเขากระโดดกันง่ายจังเลยอ่ะ
อยู่ไหนแล้วเนี่ยโห เร็ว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 เรียกเร็ว
พี่กำลังตามไป มาแล้ว speed สูงสุดแล้วตอนนี้ นิ้วจะล็อก
เร็ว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 บันไดมันจะจางหายไปแล้ว
อ๋อไปทาง ไปทางไหนไปทางนี้เหรอ
นานจริงๆเลย นานจริงๆเลย <laughs> อยู่ไหนแล้วเนี่ย
กำลัง slide to slim อยู่
เร็ว
นี่แอมาแล้วมาแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้อ อันนี้ใครอยู่กับพี่เอกเนี่ยน้ำชาเหรอ
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว โหรอนานจริงเลย
รอไปก่อนรอไปก่อนพี่เอกกำลังมาพี่เอกกำลังมาพี่กำลังมาพี่กำลังมามาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเบียกมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหเอาเพื่อนไป <laughs> ขึ้นไม่ทัน เอาละไปแล้ว
เร็ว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 
แทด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 ไปแล้วจ้า
แทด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 มาแล้วจ้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วก็ต้องแบบวิ่งแบบต้องรอกันใช่ไหม
เอ้ย
พี่ฝนบันไดมันมันเหมือนมันมันขึ้นไม่ทันน่ะ
เออมันได้เหมือนหายไปอะไรอย่างเงี้ย
มันหายเยอะเกินไปว่ะพี่เอกขึ้นมาจะถึงข้างบนแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ เร็วเข้า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องวิ่งหยุดวิ่งหยุดอ่ะเนี่ย
เร็วเข้า
ทำไงอ่ะหล่นนะเนี่ย เฮ้ยอย่าโอ้ นี่จะมาแกล้งเหรอ
อุตส่าห์รอตั้งนานฮึบชุบ
ดีนะเนี่ยที่มีทักษะอย่างโปร เฮ้ยโอ้โหตกใจนึกว่าหล่นแล้วไปไม่ถึง
เออ
ไปทางไหนอะทางนี้เหรอ
มาแล้ว ไปเลยมาเลยเร็วเข้า โหเหมือนอยู่ในดินแดนลาวาเลยอะ
ไหนดินแดนลาวา
เนี่ยตรงเนี้ย ปึ๊บ ช่องนี้เหรอ
ฮึบนี่ save
เพื่อนเอาช่องนี้เหรอเอาช่องสีฟ้าก่อนเร็วทุกคน
เฮ้ยอะไรขึ้นมา
เพื่อนมาคอยบอกเรา
อะไรขึ้นมาให้พี่เอกกดอีกแล้ว
เร็ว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  พี่เอกเร็วดิ
กำลังโดดอยู่กำลังงงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาช่องฟ้า
เพื่อนโดดมากระแทก
ช่องเขียว ช่องฟ้าช่องเขียวแล้วก็ช่องฟ้า
กำลังไปกำลังไป
แล้วก็ช่องนี้
อ้าวพี่เอกตาย
ช่องฟ้าพี่เอก
ฟ้านะ
ฟ้าช่องเขียวช่องฟ้าแล้วก็ช่องฟ้า
เขียว แล้วก็ฟ้าฟ้านะ
ใช่แล้วก็มานี้ต่อนี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้นะเขียวนะ
เออใช่ใช่อันนี้ฟ้าโอ้โหเพื่อนบอกนี่ดีมาก
อ่าฟ้านะ โอตาลาย
เพื่อนบอกเราสุดยอด
เฮ้ยยังไม่จบอีกเหรอเฮ้ยแต่ก็ใกล้แล้วนะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวหุยดูดิตรงนี้เพื่อนมากันเต็มเลยอะเพื่อนมารอพวกเราอะแถมตรงนี้เป็นเรนโบว์อีกต่างหากโหสุดยอดเลยอะพี่เอกดูดิสีสันสุดยอด
โอ้โห แสดง พี่เอกกำลังไปใจเย็นนะทุกคน
โอ้โอ้โอ้พี่ฝนมามามากับมากระลอบอะ
เดี๋ยวพี่เอกอยู่กับน้องเสื้อดำเนี่ย
โอ้เออโอ้โหดูดิโดนพร้อมกันเลยอะ
ฮึบฮึบฮึบ
โหกระโดดสูง
ฮึบเอ้าเอ้ามันเหยียบได้เหรอ
ใช่เหยียบอะไร
เหยียบอันสีแดงอ่ะ
ไม่ได้ดิ
ก็พี่เอกเหยียบเนี่ย เนี่ยพี่เอกเหยียบได้เห็นป่ะ
เหยียบได้เหรอ
นี่ไงทุกคน
เอาเหยียบได้เฉย
ทุกคนเหยียบได้
เอาเหรอ
เออพี่เอกก็เหยียบเออแต่ว่าอ้าวแต่ว่าลงแล้วตาย
เราก็กระโดดไป
<laughs> งั้นไม่ต้องเหยียบดีกว่า
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ฮึบ โอ
โหสีแด้งแป๊ดเลยอ่ะอึ๊บถึงแล้ว
กระแทกด้านข้างตายแต่กระแทกด้านบนไม่เป็นไรอ้าวขึ้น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 เพื่อน ไปเร็วตึ๊ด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 ในที่สุดก็มาถึงแล้วอุ้ย
ยืนคอยพี่เอกกันเป็นแผงเลยเนี่ย ขึ้นมาแล้วพี่เอกจะตกใจ
ตกใจอะไรอีกอะ
ในความสามัคคี
ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
เข้ามาเลยเร็ว
โอ้โห <laughs> โอเคโอ้
รอนานมาก
<laughs> คือ คือคือขออภัยด้วยนะครับ ข้าน้อยผิดไปแล้ว
โอเคเอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกนะครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะรักทุกคนนะคะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า
แต่ก่อนจะไปพี่เอกเดี๋ยวขอกระโดดเข้าไปในหัวคุณลุงหัวมะพร้าวก่อนนะ
เออ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ตึ๊ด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 
สไลด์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 อู้หน้าทีมหน้าทีมเออ
สไลด์ทูสลิมว้า
เฮ้ยกลับมาที่เดิม
อะไรเนี่ยโอ้โห
โอ้ อุตส่าห์อุตส่าห์กระโดดไปไกลแล้วแท้ๆโหยพี่เอก เฮ้ยโอเค
สุดท้ายกลับมาที่เดิม
ไปแล้วจ้า
บ๊ายบายจ้า